นุ่นอ,อ้หรือลงนี่ดิโอ้ยซิตไม่ลงนานละคนเยอะแน่ปะ

เราไมตัเหรอเราเป็นตัดไฟไม่โคตรมันเลยโอ้ยการชิวอยู่นี่ไล่ไล่ไล่ A new update. Don't wait to get. Forgot to pack lunch and I'm low on ammo. That's stuff. We're kapow. I'm feeling so hard. Back, back here. Level 2. Clean it up. Hold on. Clean She'll be right. Getting a back angle. we ring bring for you. Clean it up. Hold on. ปั๊มไม่ต้องนานพึ่งมาเจอเม็ดคิดโอ ád, ้โหมาไอชิบพายทีย <s> ี่สิบก็แล้ว ายตายตายพอเลยไอรัวๆช่วงนี้เออล <Appreci ated S 1> ืมเช็คค่าฝุ่นเลยค่าฝุ่นเท่าไหร่ตรงพี่กอล์ะได้เช็คไหมัลโหลไม่ได้เช็คเยอจมูกตันทุกวัน จะได้ม่เสิบ <Appreciate it. S 1> เขาลองเทสหน่อยโอเคใ่จ อีกไล่หนึ่งไหมมีคนบินมาปะไม่ใช่โนวินเสียงเงินไหว แขนไม่ดอบออด้วยอนันนามมวยไม่มีใครเปิดเลย เราควรจะไปตรงนี้ไหมข้างในมีเช็ควงข้างในเหรอโอเคมีสาวโลบ้าด้วยผมไปเช็ควงไม่เช็กอะไรใช่บอชเช็กคนรึเล้วเช็กคนเลยว่ะอ๋อไม่ใช่เว้ยใช่พี่ใช่เหรอใช่คนนุ๊กตาฝาด เขาบอกไหมมนอยู่ตรงนั้นนะมัน,ม,นมันใช้ตัดมันใช้นั่นอยู่มาเก็ตอยู่จะเช็คดูข้าง,างก่อนมีใครเพิ่มเติมไหมม,มีคนเติมจ็บวกมั่งเลยไม่ไงมันกำลังไปหาอีกตีหนึ่งเตะตามตกเข้าช่องกลาง โงแม่ไง,งไปนู่น้าแล้วไม่เลยไปเหอะรอเช้งน,นี่มันึงเช้งวงแป๊บเข้าวงก่อนไหมวงไกลมากเลยนะ ใช่พี่เราจะเข้าวงจากฝั่งนี้หรือจะอ้อมอ่ะอ้อมดีวมกว่ามั้งกลับทางเดิมอะ่ะงคนแม่บวกกันอยู่ข้างในอะ่ะใช่หรือพี่อยากจะสยุกยังไงล่ะมันทำเลไม่ดีเลยใช่พี่เกมนี้เคยมีมันมีทำเลดีก็จริงอะแต่เราเคยอยู่จุดที่ทำเลที่มันดีด้วยเหละเรียกไปจุดดีๆไม่เคยไปกันทั้งที่ <laughs> เราเคยไปเนี่ยพี่จุดทำเลดีๆอะ ไม่มีแบบวะอืมตรงนั้นมีคนชุบโอ้โหไฟแกเ้าวงเ้าวง ตรงนี้ได้หเด็กไม่เดี๋ยวลข้ารูนี้ได้หลังไม่มีเนาะทั่ถ้าโดนยิงแตก ก็แค่นั่นแหละขวาเนี่ยเมื่อกี้เหมือนติ๊กเมื่ติ๊กมื่ติ๊กเมื่ติ๊กมีข้างในอะมีเพราะเมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปตีหนึ่งที่มันชุบเป็นใหม่มีแล้วครับผมมีแล้

มีมีมีอะไรขึ้นมาอีกยังท้องด้ะถักมาใหม่ได้ไหมก็ถักสักทีได้ไหมถักไปเลยถักถักถักนี่ถักไปเรื่อย นนนนพูดเด็ดโหลดเตอร์ก็ช็อตกันเล้วมีคนมาคนมาเร็วก็ช็อตกันก็เพิ่งมีของขบวน กูเข้าจากข้างหลังยังไงเล่าพี่โอเคเรียบร้อยขอบคุณสำหรับการเอาของมาแจกนะฮะแหมเห็นกูดึงปั๊บเอาเลยนีพิเศษแหมยังมันรอดักกูเหรอเห็นดักพ๊บๆพับหนึ่งไม่ได้แม็กไลไปไหนวะ โฟร์เลยเลอนี่แหละเรารอแถวนี้ก่อนไหมแขกไปเกตตรงนี้สักด้วยมีม,มีตรงนี้ไหมนี่นี่นนนนนยิงได้ได้ได้มอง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 เห็นไหมตร,ตรงนี้ไ,ได้ลนะ เราไม่ต้องไปก็ได้มีคนมีคนมีมีมีติหนึ่งที่หนึวะนี่เอาสวยก็แตกทำไมมีแต่แม็กกอน์จี้วะผมถอยกันนะมันอีแวกอ่ะ โอ้ยจี ط. ตตรงพี่เลนะ่นได้ตรงพี่เล่นฟรีๆสนุกๆเลยไปไปมันจะโลบ้าเว้ยสี่สิบเลยนะเอาจริงๆยิงหัวบางจีก็สี่สิบกว่าเลยตัวจริง คือมันสบายใจมากพอพอมีร,รีชาร์จไ,ไวๆอย่างเงี้ยนะโอ้โหพี่เอ้อยสนุกสัสจะลุกหลังฮะอันแน่ดึงของดึงของอเวลาเดี๋ยวมันนั่งลงมาทางเราบอกน,น,น,นัดจะมาทางเราหรือเปล่า เห็นเห็นเห็นตัวเห็นตัวเดงๆทำไมเสียกันไรไม่จุดท้องนี้วะมาวินหิวโกบินแป๊บนึงเี๊บ้านพี่พอแปะถ้หญิงอัดได้รอดูจัดเลยพี่ เอ้ยเราอยู่ตรงวงเห็นไหม รอบๆเราไม่น่ามีใช่มพี่เอาๆย่อๆ oh. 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 โทษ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 ข้างหลังเราน่าจะเคลียร์แล้พี่ก well, ๊อลฟสแปมไปเรื่อยๆพี่บ๊อบแปะไปดิพี่บ๊อบแปทไปดิพี่บอบแบทบ๊อบแบทสอบสอบสี่ผมเอาเลเซอร์ขู่ไว้ใฮะมันได้แค่เสี่ยงเหรอเฮ้ยมันตีสุดท้ายมันบวกกันอยู่นะเราไปไหม เอาดิโอ้มันต้องมาว่ะตีตีท้ายตีท้ายปอเป้ปอแปะปอเป้ตัวปอมจะตีเหนือนู่นฮะ ทำไมใช้ปืนไม่ได้วะไม่รู้ใช้ปืนไม่ได้เฉยเมื่อกี้เอา้าเอาคนออกไม่ได้โหอุ๊ยจริงไม่เกิอะไรโทษเถตัวจริงอยู่นะพี่ กรแตหอะแตกดี่หมอะหมอหมอรกมองนี่มอกระแตกหมอจะแตกดูนี้มีกระแตกหมอจะแตี่หมอกหมอีหลระกหมอี่หรแหมอะ โลบ้าโลโลบ้าโลบนราคาตัวเดียวตัวเดียว <c oughs> โอ้ยระเบิดระเบิด <c oughs> ระเบิด <c oughs> อะไรอยู่ดีกระสลด์มันลงระเบิดเลยคอนเทนต์อีกแล้ว там